เรียนตั้งเวทีไม่เสร็จเลย <laughs> ตั้งเสร็จมืดไหนวันนี้นะ โอ้ มืดเลยไฟไม่ค่อยมี รถยังไม่ทันออกก็เลยทำให้
ไปเก็บเอา
สออีลอ ปออู
เอียง นั่นน่ะ ใส่สารมา เบิ่ง
หนูอยู่นี่นะ หนูอยู่คนเดียว ว้าย
ได้ก็มีแต่กระแทก ไปในเด้อ
ค่ะไปเลยครับ
ปะปะ นี่ยืดตัว
มันมืดท่านผู้ชมมืดเนื่องจาก เวทียังตั้งไม่เสร็จก็เลยทำให้ แสงสว่างไม่เพียงพอก็เลยมืด ยังตั้งเวทีอยู่ยัง ระบบไฟฉากยังตั้งไม่เสร็จเลย มืดแล้วนี่ จะเสร็จกี่โมงไม่รู้นี่ แสดงว่าวันนี้เดินทางไกลแน่นอนเลย มาถึง ตั้งเวทีประมาณเกือบ6 โมงเย็นน่ะตอนนี้ก็ ยังเหลืออีกเยอะทีเดียว ไฟรอบๆก็ไม่มีด้วยแสงสว่างต่างๆมันเลยทำให้มืด แต่ก็ ยอมรับว่าผู้เชี่ยวชาญชำนาญการในด้าน การตั้งเวทีของทีมงาน มีความสามารถเฉพาะตัวเนาะ สามารถตั้งเวทีได้ แสงมันอาจจะสลัวๆหน่อยท่านผู้ชมก็เลยมัน อาจจะมองถ้าอย่างเราสายตาไม่ค่อย มองอะไรไม่ค่อยเห็นก็ลำบากแต่เขาชำนาญนะ อย่างตั้งเวทียังไม่ได้ถึงไหนเลย แต่ก็ต้องยอมรับว่าฝีมือระดับ เซียนนะเนาะทุกๆคอนวอยพี่ๆเขาเก่งอยู่แล้ว เนี่ยในทุ่งนาท่านผู้ชมกลางทุ่งนานะ ทุ่งนาเลยก็คือไฟปกติจะมีแสงสว่าง ของแต่ละงานเขาเคยจัดเนาะแสงสว่างไฟแสงสีนะแต่
โอ้ยพอดีแหละเด้อนั่น
รู้สึก งานนี้ ไม่ได้เยอะนะ ลองดูสิ สัตว์ ที่เรามา ปูเต็มแต่ว่ายังไม่พร้อมสถานที่ยังไม่อำนวยเท่าไหร่ท่านผู้ชม จะลองเปิดแฟลชดูสิ
นี่เด้อ
เปิดแฟลชไม่ได้
กูเรียนไว้อยู่นี่ บัดมาบัดมา เดี๋ยวยับมาไว้
ปูเสือ รถยังตั้ง รถยังขน อุปกรณ์ ออกจากรถอยู่เลยนั่นน่ะ อุปกรณ์เครื่องเสียงอุปกรณ์ไฟอุปกรณ์ฉากต่างๆ นะครับคงจะมืดดึกหน่อยคืนนี้นะ
เลื่อนลงมามันไก่โผล่เลยเลื่อนลงมา
แต่ทันเวลาอยู่แล้วแหละ
พูดเรื่องคุณ งานเที่ยงตาแล้วนั่น เที่ยงตาแล้วนั่น ผู้สายไฟคือบอกไปทางผีวะ สายไฟกันเอาขึ้นทั้งเครื่องไงน้องขึ้นทั้งเครื่องไง นี่ระบัดมาจะไปเอาขึ้นเอา นี่สารมีสาวสีอยู่ตรงนี้นี่ ตอนแรกคนยับมาพี่ตอนแรกคนยับมาพี่ ตรงนั้นก็มีหมองกู้หลายอยู่เลย ไปและมองนี่แล้วหมอบอกใกล้ตรงนี้ยับไป ใกล้กิน
ส่วนด้านนั้นจะเป็นร้านค้านะครับฝ่ายที่อยู่ด้านจะเป็นร้านค้า ขายเครื่องดื่ม ดูสิ สุดยอดเลยการติดตั้งเวที ของทีมงาน หมอลำนะครับ มาแล้วรถมาแล้ว สุดยอดจริงๆสำเนียงผู้เชี่ยวชาญในด้านการ ติดตั้งเวทีนะครับ ก็จะ รวดเร็วนะครับ ต้องยอมรับนะ ระดับฝีมือ อาชีพนะครับ โอ้ พื้นที่ก็ว่างมากเลยท่านผู้ชม โอ้ อืม อืม เสื่อสาดเต็มหมดเลย รถยัง โอ้ย อืม โอ้ย สถานที่ก็ว่างท่านผู้ชม นะทางทีมงานก็กำลังเร่ง ติดตั้งอยู่ปีนป่ายสูงสูงนะครับ อย่างเราไม่ค่อยชำนิชำนาญ ด้านการติดตั้งก็อาจจะ ไม่ลำบากแต่พี่ๆเขาเชี่ยวชาญนะครับ ระดับมืออาชีพ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อืม อืม รถขนอุปกรณ์ กำลังออก ไปเก็บด้านนอกนะท่านผู้ชม พื้นที่ก็ว่างขวางมากเลยแต่เพียงแต่ว่า นู่นน่ะก็ว่างใหญ่โอ้บรรจุคนเป็นพันๆหมื่นๆนู่นน่ะ จุคนได้เยอะมากเลย บริเวณกว้างขวางมากเลย <coughs> เนี่ยรถกำลัง ถอยนำอุปกรณ์ ของทีมงาน เป็นฉากเป็น ลำโพงก็ตั้งแล้วล่ะลำโพงฝั่งนู้นกำลังตั้งอยู่ โอ้โหสุดยอดเลยเบื้องหลังในการ กว่าจะได้ตั้งเวทีสวยๆงามๆที่เราเห็นประดับประดาระบบไฟแสงสีน่ะ โอ้ย อืม โอ้โห
มองนี้
ต้องใช้ทีมงานเบื้องหลังเยอะทีเดียว โอ้โหผู้ชมมาปูสาดปูเสื่อเต็มเลยนั่นน่ะด้านล่าง ท่านผู้ชมสัญญาณภาพดีไหมชัดเจนไหมครับผมเดี๋ยวจะ ลงไลฟ์เดี๋ยวรอติดตามตอน เวทีเสร็จแล้วก็ตอนช่วงทำการแสดงเพื่อ save แบตเตอรี่นะครับ นั่นแหละครับ เป็นงานฟรีครับไม่มีคนทักทายมาเลยสัญญาณภาพชัดไหมครับผมถ้าชัดช่วยกด1ให้ด้วยครับถ้าไม่ชัดกด2นะครับ จะได้เป็นข้อมูลนะครับเดี๋ยวช่วงทำการแสดงเดี๋ยวจะลองไปไลฟ์อีกทีหนึ่ง ถ้าไม่ชัดกด1ถ้าชัดกด2นะครับเพราะมืดไม่มี แสงเลย โอเคผู้ชมผมขออนุญาตเก็บภาพ บรรยากาศได้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวรอ ช่วง เลยนะครับเนาะผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเดี๋ยวให้ทีมงานเข้าลง